สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ ก็คงจำกันได้นะคะว่าเป็นคลิปที่แล้วคลิปหลุดๆนะคะ ก็คือที่อยู่บนรถบัสนั่นเองก็คือตอนนั้นไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆนะคะ แต่ตอนนั้นรู้ไหมว่าทำไมถึงบ้าคลั่งขนาดนั้น เมาเหงื่อค่ะ <laughs> เด็กเนี่ย ก็วันนี้นะคะก็จะมาสำรวจนะคะ บ้าน เจ้าของคลิปวิดีโอนะคะ แล้วตอนนี้ก็ยืนหน้าซื่ออ้วนๆอยู่ถ่ายไป นะคะ ตอนนี้ก็ สังเกตไหมคะ ไม่สังเกตนะคะงั้นไปสำรวจบ้านกันดีกว่าค่ะ อุ๊ย มีรอยไหม้ด้วย สงสัยจะเผาเจ้าของวิดีโอไปแล้วนะคะ ลาก่อนนะคะ ทำบุญส่วนกุศลไปให้บ้างนะคะ อุ๊ยเจอต้นชมพู่ด้วยอ่ะ เด็ดกินกันสักพวง เอาลูกหนึ่งให้มันพอก่อน เจ้าของกล้องคะ เจ้าของวิดีโอคะ มีมดไหมคะ กลัวกินไม่ได้ กลัวมีสารพิษอ่ะ กินได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ตายหรอก
เอาตายใช่ไหมคะ หวานด้วยอ่ะ ฝาดอีกต่างหาก ไม่ทางนู้นต่อเลยค่ะ พี่โคตรฝาดเลย เฮ้ยเดินชน ร้อนอ่ะ อ้าว อยากไปสำรวจในบ้านนะคะ แต่ไม่กล้าเข้า กลัวเจองู ในบ่อนี่มีปลาไหม เดี๋ยวเราจะปลาหางนกยูงกินกันค่ะ ฝาดไปอยากกินมากเลยอะ อร่อยมาก สุกบ้างยังเนี่ย น่ากินอ่ะ อย่าให้น้องหมีแล้ว อย่าให้น้องหมีไป คาบออกมา น้องหมีหัวหลุดได้ด้วยนะ ใส่ไม่เป็นแล้วเว้ย นี่ท่อนล่างก็ได้ด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ก็วันนี้ก็เซอร์ๆนะคะ แต่ไม่บ้าแบบคลิปที่แล้ว แดดร้อนมาก งั้นเดี๋ยวไปทางตรงรถนู่นนี่นิดนึง เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนเรากัน นี่เพื่อนหนู ชื่อน้อง น้องอะไรวะ ชื่อน้อง น้องเฉยค่ะ เป็นลูกของจ่าเฉย แม่ชื่อชาเฉยค่ะ ก็ นี่น้องไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม น้องเอาแต่ขำอย่างเดียว เฮ้ย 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 น้องไม่พูดจริงๆค่ะ งั้นตอนนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอลากันไปก่อนได้ไหมคะ อ๋อ มีพี่น้อง อะไรนะคะ มี EP 3อ๋อ มี เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปอีก แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย